เมื่อมีปัญหารัก ฝ่ายไหนจะอดทนมากกว่ากัน ไป survey ความคิดเห็นของวัยรุ่นกันที่ ช่างช่วยกันเลยครับ
ผู้ชายนะครับ เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะอยู่นิ่งกว่า คอยฟังได้นานมากกว่า
น่าจะผู้หญิงครับ เราไปเตะบอลเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งรอเราได้ มันต้องทนกันถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันนะครับ
เพศที่3ครับอดทนและแข็งแกร่งกว่าอย่างเงี้ยครับ
ต้องอดทนทั้งคู่อะค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงเป็นเมน ผู้ชายก็ต้องอดทน ถ้าไม่อดทนก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่รอดแน่นอน ก็ต้องรับข้อดีข้อเสียของแต่ละคนให้ได้
น่าจะเป็นผู้ชายอดทนมากกว่า ต่างคนต่างไม่มีใคร ทนกันแล้วเนี่ยก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ผู้หญิงค่ะ เพราะว่าผู้หญิงน่าจะรักผู้ชายมากกว่า ก็เลยจะอดทนมากกว่าค่ะ
ทั้งคู่อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างก็ไม่อดทน มันก็ทำให้ทะเลาะกัน เรื่องที่ไม่ควรต้องทนก็แบบ แฟนโกหก หรือว่ามีคนอื่น
น่าจะเป็นผู้หญิง ถ้ารักแล้วอ่ะจะต้องอดทน ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ผู้หญิงจะให้อภัยได้ทุกอย่างมีปัญหา ถ้ายังรักกันอยู่ก็ต้องปรับ ทัศนคติช่วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ไป
รักคืออะไร